สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่เทศบาลตำบลแม่กา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดโครงการรณรงค์ไม่เผาป่า รักษาธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้ หน่วยควบคุมไฟป่า อาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้าน นักศึกษา องค์กรภาคประชาชนเข้าร่วมโครงการ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่ศาลาปฏิบัติธรรมวัดศรีโคมคำ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา จัดประชุมเครือข่ายวัฒนธรรม โดยมีนายชูชาติกีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีเครือข่ายด้านวัฒนธรรมทั้งในระดับตำบล อำเภอ และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อร่วมกันจัดตั้งสภาวัฒนธรรมจังหวัดพะเยา เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานยุติธรรมจังหวัดพะเยาจัดประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความเป็นธรรมทางสังคมกับการพัฒนาความร่วมมือในงานยุติธรรม สู่ประชาคมอาเซียน โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่งเสริมให้ประชาชนในเขตพื้นที่ของตนได้รับการคุ้มครองและปกป้องสิทธิและเสรีภาพ วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาจัดพิธีบวงสรวงสักการะพระอนุสาวรีย์พญางำเมือง เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาค่ายพญางำเมือง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ร่วมพิธีถวายพานพุ่มสักการะ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่วัดดอกบัว หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จัดกิจกรรม รวมพลังสร้างสรรค์สังคมไทยด้วยใจอาสา ครบรอบ สี่สิบสี่ ปี วันอาสาพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมอ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และมอบประกาศเกียรติคุณแก่อาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับอำเภอ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่พี่น้องอาสาพัฒนาชุมชนที่ทำงานด้วยความเสียสละ วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานจังหวัดพะเยา จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมจังหวัดพะเยาเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีข้าราชการ เจ้าหน้าที่จากส่วนราชการในสังกัด ส่วนกลาง ส่วนภูมิภาค ส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาคเอกชน เข้าร่วมการอบรม เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเป็นประชาคมอาเซียน เวลา สิบสามนาฬิกาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา ร่วมกันแถลงข่าวจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดสามราย พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน เก้าพัน เม็ด โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการสอบสวนขยายผลและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องประชุมจอมทอง ศาลากลางจังหวัดพะเยา นายจำเริญยุติธรรมสกุล รองหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ สิบหก ประชุมเพื่อติดตามโครงการพัฒนากวานพะเยา อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างความเข้าใจระบบรับรองมาตรฐานแผนชุมชนแก่เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนปรับปรุงกระบวนการจัดทำแผนให้มีคุณภาพ เป็นไปตามระบบรับรองมาตรฐานชุมชน วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาประชาคม ตำบลแม่ใส อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา นายพงศักดิ์ รัตพงษ์ไพศาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธาน การประชุมโครงการทิศทางการพัฒนาพลังงานทดแทน และพืชพลังงานจังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนร่วมให้การต้อนรับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดพะเยา จัดประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมพัฒนาเครือข่ายกลุ่มอาชีพ สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร ระดับภาคเหนือ โดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้องค์กรเหล่านี้มีการรวมตัวกันเป็นเครือข่าย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลด้านการผลิตและการตลาด และสามารถพึ่งตนเองได้ วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูซาง อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกระเบื้องมุงหลังคามอบให้แก่ราษฎรในตำบลภูซาง อำเภอภูซาง เพื่อนำไปซ่อมแซมบ้านเรือนหลังได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์พายุลูกเห็บถล่ม วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา ห้านาฬิกาที่บริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยแถวออกปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่แพร่ระบาดยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดลำปางตามแผนยุทธการฟ้าสางที่พะเยาโดยมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ปปสภาค ห้า เชียงใหม่ร่วมออกปฏิบัติการในครั้งนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกาที่ตลาดอาเขตและตลาดเทศบาลเมืองพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยพาณิชย์จังหวัดการค้าภายในจังหวัดและประธานหอการค้าจังหวัดร่วมลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตลาดเพื่อสำรวจราคาสินค้าก่อนช่วงเทศกาลตรุษจีน เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มจำนวน หนึ่งร้อยเอ็ด ทุนเพื่อให้ผู้ปกครองของเด็กได้นำทุนการศึกษาไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานที่มีความต้องการพิเศษเพื่อให้เด็กได้มีศักยภาพและสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่สอง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นายกองเอกชูชาติกีฬาแปง ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดและสมาชิกอสในพื้นที่จังหวัดพะเยาเข้าร่วม วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่วัดศรีไฮคำ บ้านสแลง ตำบลเชียงแรง อำเภอภูซาง พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรชายาธินัดดามาศทรงพระกรุณาโปรดให้นายอภัยจันทนจุลกะ รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากเป็นผู้แทนพระองค์ มอบแผ่นหลังคาเขียวให้ราษฎรผู้ประสบวาตภัยและพายุลูกเห็บ อำเภอภูซางและอำเภอเชียงคำเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์แก่ราษฎร โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการร่วมให้การต้อนรับ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัดครั้งที่หนึ่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายอำเภอ ตำรวจ ทหาร และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามการป้องกันและตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยาจัดงานมหกรรมสุขภาพดี หุ่นสวยเอวบาง สร้างได้ด้วยฮูลาฮูปโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในจังหวัดพะเยาเข้าร่วมกิจกรรมเต้นฮูลาฮูปเพื่อเป็นการรณรงค์สร้างกระแสการออกกำลังกาย และการสร้างสุขภาพด้วยหลัก สามอ สอง ส วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกาที่ห้องประชุมรวงทอง ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพะเยา ได้จัดสัมมนาโครงการพัฒนาเครือข่ายผู้ผลิตและการกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อมุ่งหวังให้ประกอบการสามารถดำเนินการผลิตและกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีไปสู่เกษตรกรชาวนาได้อย่างทั่วถึง เวลา สิบนาฬิกาที่เรือนจำจังหวัดพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา จัดงานวันพบญาติใกล้ชิดครั้งที่หนึ่ง โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้รับการเยี่ยมญาติอย่างใกล้ชิดภายในเรือนจำ ทำให้มีกำลังใจที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีต่อสังคม เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลเมืองพะเยา อำเภอเมืองเทศบาลเมืองพะเยา จัดงานเทศกาลกินปลาที่กวานพะเยาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ส่งเสริมการท่องเที่ยวและประชาชนได้บริโภคอาหารที่สะอาดปลอดภัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีส่วนราชการ ประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมภายในงาน วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกาที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานวันดอกคำใต้งามและของดีอำเภอดอกคำใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการสร้างพลังความเข้มแข็งสามัคคีและสืบสานวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน มีหน่วยงานภาครัฐ เอกชน กลุ่มพลังสตรี และประชาชนเข้าร่วมงาน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดงานวันคนพิการสากล ภายใต้ชื่องาน การขจัดอุปสรรคทั้งมวลสู่การมีงานทำของคนพิการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนพิการได้แสดงศักยภาพออกสู่สังคม อีกทั้งเป็นขวัญและกำลังใจให้คนพิการมีพลังในการดำเนินชีวิต วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมือง คณะกรรมาธิการเด็กเยาวชน สตรีผู้สูงอายุ และผู้พิการสภาผู้แทนราษฎรร่วมกับสำนักงานกิจการสตรี และสถาบันครอบครัว กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จัดสัมมนาการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของสตรีในทางการเมือง ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีนางสาวศันสนีย์นาคพงศ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน มีกลุ่มสตรีที่มีความสนใจทางการเมืองเข้าร่วมกิจกรรม วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ที่โรงเรียนบ้านดอกบัว ตำบลบ้านตุ่น อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ชมรมขี่ม้าจังหวัดพะเยา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จัดการแข่งขันขี่ม้ามาราธอนภาคเหนือ โดยมีนางสาวศันสนีย์นาคพงศ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา และหัวหน้าส่วนราชการร่วมในกิจกรรมทั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ที่วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา กรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก จัดอบรมหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนจีนรุ่นที่สาม โดยมีนายแพทย์สมชัย นิจพานิช อธิบดีกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา มีกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเข้าร่วมอบรม ทั้งนี้เพื่อเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถ รวมทั้งพัฒนาบุคลากรเหล่านี้ให้มีใบประกอบโรคศิลปะ ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน ให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบ ส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยา ภายในวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน และสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยา ดับเบิลยู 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 ดอท พะเยา ดอท จี โอ ดอท ที เอช ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ